นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นของปวงประสบกนิกรชาวไทย ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานแนวพระราชดำริในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ส่งผลให้ปัจจุบันนี้ ประเทศไทยมีทรัพยากรป่าไม้ที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะป่าสักนวมินทรราชินีที่สำรวจพบโดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งมีต้นสักธรรมชาติขึ้นกระจายอยู่เป็นบริเวณกว้าง บนเนื้อที่กว่า สามหมื่น ไร่ ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปาย ครอบคลุมพื้นที่อำเภอปางมะผ้า อำเภอปาย และอำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ต้นสักมีขนาดใหญ่ ลำต้นตรง บางต้นมีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีถึง สามร้อย ปีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภายใต้ชื่อ โครงการอนุรักษ์แหล่งพันธุกรรมไม้สัก และมีพระราชเสาวนีย์ให้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช อนุรักษ์และฟื้นฟูไว้ เพื่อเป็นแหล่งพันธุกรรมไม้สัก ทั้งได้พระราชทานแนวทางการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร ที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อจะได้เป็นกำลังสำคัญในการดูแลผืนป่า ต่อมาพระราชทานชื่อป่าแห่งนี้ว่า ป่าสักนวมินทรราชินี เพื่อการสงวนรักษาพื้นที่ไม้สักไว้ เป็นแหล่งศึกษา ทดลอง วิจัย และขยายพันธุ์ต้นสัก นับแต่นั้นเป็นต้นมากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้สนองพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และกำหนดพื้นที่ป่าสักธรรมชาติแห่งนี้ ให้เป็นเขตป่าอนุรักษ์ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ ด้วยการจัดเจ้าหน้าที่ทำการลาดตระเวน ดูแลรักษาบริเวณโดยรอบพื้นที่ป่า ทั้งยังเพาะขยายพันธุ์กล้าไม้ แจกให้ประชาชนทั่วไปปลูกเสริมอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ณปัจจุบัน ป่าสักนวมินทรราชินี จะยังคงเป็นผืนป่าที่มีความสมบูรณ์ที่สุดของชายแดนไทย นอกจากนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยังสำรวจพบพืชสมุนไพรต้นไม้ต่างๆที่หายากกว่า สองร้อย ชนิดในป่าสักนวมินทรราชินี อาทิ รางจืด และจุกโรหินี ที่สำคัญมีการส่งเสริมอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ ให้ราษฎรนั้น กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นสื่อกลางในการส่งเสริมอาชีพอย่างต่อเนื่อง แนวพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่พระราชทานไว้นั้น ได้สร้างคุณประโยชน์แก่ปวงประสบกนิกรมากมาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสานรักษาต่อยอด แนวพระราชดำริต่างๆ ด้วยมีพระราชประสงค์ให้ศึกษาและน้อมนำไปสู่การปฏิบัติจริง เช่น พระราชดำริการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ซึ่งประสบผลสำเร็จไปตามวัตถุประสงค์ ตามพระราชสวนี และจากความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติของป่าสักนวมินทรราชินี ส่งผลให้ลำน้ำต่างๆหลายสายในจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีน้ำไหลตลอด อาทิ ลำน้ำแม่สงา ที่ไหลผ่านบริเวณพื้นที่โครงการพระราชดำริปางตองสาม ตำบลหมอกจำแป่ สามารถช่วยให้เกษตรกรชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีน้ำใช้ทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี
ในส่วนของโครงการพระดำริปางตองสามนะครับหมอกจำแป่ได้ดำเนินการ พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ราษฎรในพื้นที่ได้มีชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดย เรามีการจ้างงาน จ้างการจ้างงานชาวบ้านในในท้องที่ เช่นการปลูกป่าการดูแลรักษาป่า และ ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ เช่นการเลี้ยงกบนะครับเลี้ยงกบ เพื่อเพื่อเป็นอาหารให้ราษฎรแล้วก็มีการ เพาะ เห็ดนางฟ้านะครับเพื่อเป็นตัวอย่าง เป็นแบบอย่างให้ราษฎรในท้องถิ่นนะครับผมครับ
ผลการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชน้อมนำแนวพระราชดำริมาสู่การปฏิบัติทำให้ชุมชนที่อาศัยอยู่รอบๆเขตป่าอนุรักษ์ดำรงชีพอย่างถูกวิธีตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง